การติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนพานทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง โรงเรียนพานทอง ตั้งอยู่เลขที่ 65/3 หมู่ 1 ถนนสุขประยูร ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ดร.เจตปรียา ขำเสถียร ผู้อำนวยการโรงเรียนพานทอง นางสาวปรียณัฐ พนาสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน สิบเอกจีรวัฒน์ อินทรน้อย รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายธนาพิพัฒน์ชัย คำไว รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาริสา สิงโตทอง ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนพานทอง จัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดการศึกษา สอดคล้องตามหลักการโรงเรียนมาตรฐานสากล มีคุณภาพชีวิตที่ดี บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ท้องถิ่นและมวลชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้ม ไหว้ ทักทาย เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักความเป็นไทย การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนพานทองได้จัดทำโครงการพัฒนาอาคารสถานที่ และปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ของสถานศึกษา ตามกระบวนการ PDCA โดยมีการประชุมวางแผนในการทำงาน การปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้อย่างครบถ้วน พร้อมทั้งมีกระบวนการประเมินผล การติดตามตรวจสอบอย่างเป็นระบบ สนับสนุนส่งเสริมการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนการสอน การให้บริการแก่ครูและนักเรียนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อาคารเรียน อาคารประกอบ อาคารอเนกประสงค์ ให้มีความแข็งแรงปลอดภัยสวยงามพร้อมใช้งาน การปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งเรียนรู้ สวนหย่อมตามจุดต่างๆ ของโรงเรียน ตลอดจนระบบไฟฟ้า น้ำประปา สาธารณูปโภคต่างๆ ให้มีความพร้อมในการใช้งาน เพื่อให้โรงเรียนเกิดศักยภาพในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ภายใต้การจัดการเรียนการสอนแบบวิถีใหม่ ภายใต้นโยบายการศึกษา 4.0 ตลอดจนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล Zero Waste School โรงเรียนปลอดขยะ รางวัล Eco School Award รางวัล Best Practice โรงเรียนอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2565
การบริหารงานด้านวิชาการ
โรงเรียนส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปรับปรุงพุทธศักราช 2560 จัดให้มีหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม โดยใช้คู่มือการใช้รูปแบบการนิเทศ เพื่อส่งเสริมความสามารถในการจัดทำหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมของครู ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และหลักสูตรที่สอดคล้องกับการพัฒนาโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการศึกษาที่ยั่งยืน ในด้านการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning และการจัดการเรียนรู้แบบ STEM ศึกษา มีการวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนทุกระดับ โดยมุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ มีการผลิตจัดหา และพัฒนาสื่อเครื่องมืออุปกรณ์ ในการเรียนรู้ที่หลากหลายของผู้เรียน ให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลง มีการวัดผลประเมินผล และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการของ PLC เข้ามาช่วย ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านการส่งเสริมนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 ด้านระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยจัดทำรายงานการประเมินตนเอง และเผยแพร่ผลการดำเนินงาน ซึ่งในปีการศึกษา 2564 ผลการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียนพานทอง ตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยรวมอยู่ในระดับดีเลิศ มีการส่งเสริมให้ครูทำวิจัยคนละหนึ่งเรื่อง โดยผ่านกระบวนการนิเทศและ PLC ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการคัดเลือกผลงานวิจัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เป็นตัวแทนกลุ่มสาระไปนำเสนอ และเผยแพร่ในระดับเขต และนำผลการวิจัยไปใช้พัฒนางานวิชาการ นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้ชุมชนท้องถิ่นและสังคม มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา รวมทั้งเป็นเครือข่ายและแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศ โครงงานต้นกล้าพันธุ์สน ชวนน้องและเพื่อนกลับมาเรียน จากการแข่งขันประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 16 การบริหารงานด้านงบประมาณ โรงเรียนพานทองได้วางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหาและความต้องการ โดยระดมพลังสมองจากครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี การบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุ ใช้หลักธรรมาภิบาล โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ รายงานผลตรวจภายใน การใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการตรวจสอบภายใน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และรายงานโครงการพัฒนาระบบ รายงานข้อมูลการเงินด้านการศึกษาของสถานศึกษา เป็นลำดับที่ 8 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้จัดทำโครงการ แนวทางการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เชื่อมโยงสู่การขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครู ตามว9/2564 เพื่อให้ผู้บริหารและครูผู้สอน มีความรู้ความเข้าใจ ในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา นโยบายส่วนราชการ และกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนมีศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ SCEC เป็นศูนย์กลางในการทดสอบทักษะด้านภาษาอังกฤษ และทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งถือว่าเป็นทักษะพื้นฐานในมาตรฐานวิชาชีพครู รวมถึงทักษะอื่น ๆ ที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ที่ทุกคนต้องได้รับการพัฒนา สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคสมัยนี้ จึงส่งผลให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนได้รับรางวัล อาทิเช่น รางวัลเหรียญทองระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านการส่งเสริมนวัตกรรมและเทคโนโลยี โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 10 รางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ครูดีของแผ่นดิน รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ด้านการบริหารงานวิชาการ สหวิทยาเขตชลบุรี 2 ประจำปี 2564
การบริหารงานด้านกิจการนักเรียน
โรงเรียนพานทอง ได้ดำเนินการวางแผนการบริหารงานด้านกิจการนักเรียน เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวคือ ใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แอปพลิเคชัน PS School เพื่ออำนวยประโยชน์ในการปฏิบัติงานของครู ในด้านการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ และประมวลผลเกี่ยวข้องกับนักเรียน เช่น SDQ EQ บันทึกพฤติกรรมต่างๆ การลงเวลาเข้าออกโรงเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นต้น ทำให้เกิดความสะดวก คล่องตัวในการสืบค้นข้อมูล รวมทั้งนำข้อมูลไปใช้ในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ผลพวงจากการดำเนินงานที่ต่อเนื่องและเป็นระบบ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง นอกจากนี้ ในการดำเนินงานอื่น ๆ ตามขอบข่ายภาระงานกิจการนักเรียน ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ จนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2564 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แกนนำส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา กนศ.